เห็นเขาหมุนแล้วโหตกใจนะครับ มันไม่หมุนก็ได้นะครับ อย่าไปเห็นว่าเฮ้ยแล้วหมุนแล้วมันทำไม่ได้ หมุนแล้วเวียนหัว ไม่หมุนก็ได้ มาดูกัน เดี๋ยวจะหมุนให้ดูก่อนรอบแรกนะครับ ท่านี้นะครับบล็อกนี้เดี๋ยวจะหมุนให้ดูก่อนนะครับ แบบนี้ใช่ไหมรู้ไหมว่ามันมีท่าอะไรนะครับ หลักต้องรู้ก่อนว่ามันมีท่าอะไร อันแรกนะครับ cha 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 double knee นะครับ เห็นว่า cha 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 double knee เห็นครูแบบนี้ใช่ไหม cha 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 แล้ว double knee แบบนี้ครูหมุนใช่ไหมนักเรียนเวลานักเรียนรู้ว่า cha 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 double knee ท่าก่อนที่มันจะมาหมุนมาทำแบบนี้นะครับ cha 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 double knee แบบนี้ อันนี้คือท่าที่มาของมัน นักเรียนบอกว่าไม่หมุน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 ก็ทำแบบนี้ ใครที่จะหมุนหมุนไปแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้สำหรับคนที่หมุนนะครับ ไม่หมุนแล้วก็ทำ cha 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 ธรรมดาของเรานี่แหละ cha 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 double knee นะครับ ต่อด้วยนะครับ grapevine zigzag ลงไป ที่ครูหมุนครูหมุนทำ grapevine แบบนี้ ครั้งแรกครูไม่หมุน ครั้งที่ 2ครูจะหมุนแบบนี้ ครูจะหมุนแบบนี้ปุ๊บมาแบบนี้ นักเรียนไม่หมุนนักเรียนทำ grapevine ลงไป grapevine grapevine ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ต่อด้วย baby mambo baby นะครับครูหมุนแบบนี้ครูหมุนแบบนี้นะนักเรียนไม่หมุนนักเรียนทำ baby แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ย่ำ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 ในจังหวะที่ย่ำย่ำย่ำครูหมุนนะครับครูหมุนแบบนี้นะครับครูหมุนในจังหวะนี้ครูหมุนในจังหวะนี้ เห็นไหมนักเรียนไม่หมุนนักเรียนทำแบบนี้แน่แบบนี้ตืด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 ถ้าสุดท้าย mambo three way นะครับครูหมุนแบบนี้ mambo หน้าข้าง แล้วหลังครูจะหมุนขึ้นในจังหวะที่ 1 2 3 4 ที่เหลือแบบนี้ นักเรียนไม่หมุนนักเรียนทำแบบนี้ นี่ แบบนี้ นี่ แบบนี้ mambo three way แบบไม่หมุนเนี่ยนี่ไม่หมุน แล้วก็ออกซ้าย cha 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 double knee grapevine zigzag ใช่ไหมอันนี้แบบเราที่แบบไม่หมุน baby mambo baby เราไม่หมุนแบบนี้ mambo three way ปึ๊บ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 อ่ะทีนี้จะหมุนนะเราจะหมุน cha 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 double knee cha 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 double knee grapevine บวก grapevine zigzag zigzag แล้ว baby mambo เสร็จแล้ว mambo three way Mambo G-way นะครูก็ขานท่านักเรียนก็ทำไป นักเรียนเห็นครูหมุนนักเรียนก็ไม่ต้องหมุนนะฟังแต่ชื่อท่าแล้วก็ทำตามท่าที่ได้ยินนั่นแหละนะครับอ่ะอย่าไปตกใจอะไรที่ มันหมุนนะครับอย่าไปอะไรตกใจอะไรแบบนั้น รู้ก่อนนะครับว่าชื่อท่าที่ในต้นฉบับที่แบบมันไม่หมุนมันทำยังไงนะครับสำหรับใครที่กลัวแบบหมุนนะครับมาฟังอันนี้นะครับแล้วก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ